สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า มกราคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย วันพุธที่จะถึงนี้ครับเนาะ เจอกันค่ำๆมืดๆนะครับเนาะ เจอกันเย็นๆ วันนี้ลงแนวทางรัฐบาลไทยชุดเลขชนกันเยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาเซียนให้แนวทางมานะครับเนาะ ชนกันเยอะที่สุด มีคู่เดียวนะครับ เน้นๆเลย ต่างคนต่างให้มานะครับเนาะ รวมๆกันแล้ว ยอมรับว่าเป็นบนล่างนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ได้คัดบนล่าง อันไหนชนกันจับมาให้หมดเลยนะครับเนาะ เยอะที่สุดงวดนี้มีคู่เดียวนะครับเนาะ คู่เดียวเลยงวดนี้ ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพามาชมที่สะพานไม้นะครับเนาะ สะพานไม้แกดำแถวบ้านบ่าวสารคามนะครับเนาะ ให้ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ เจริญหูเจริญตา บ่าวสารคามกับบ้านปีใหม่นะครับเนาะ ก็เลยไปถ่ายคลิปไปพาน้องนนท์ไปเที่ยวชมนะครับเนาะ พาน้องนนท์ไปเที่ยวชมถ่ายรูปกันไปนะครับเนาะ สนุกสนานกันไปตามภาษานะครับเนาะ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ กับบ้านปีใหม่เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวกัน ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทาง อันนี้ที่ที่ เอฟ ซี เห็นในภาพก็เป็นสะพานไม้แกดำนะครับเนาะ ไม่รู้ใครมีเคยได้ยินชื่อบ้างไหม สะพานไม้แกดำที่มหาสารคามนะครับเนาะ ที่บ้านเราสารคามเองนะครับ ประดับประดาไฟธรรมชาติก็สวยงามนะครับเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็มาที่แนวทางของเรานะครับเนาะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม งวดนี้งวดแรกของปีเลยนะครับเนาะ งวดแรกของปีเลย เราทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ งวดนี้เฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันเลยนะครับเนาะ เปิดงวดแรกของปี คอยโป๊ะเชะเลยนะครับเนาะ โป๊ะเชะ สามตัวแตกได้ยิ่งดีนะครับเนาะ <laughs> ปีที่แล้วเรายับรับรองว่าปีที่แล้วยอมรับนะครับว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะครับของบ่าวสารคาม ปีที่แล้วขาดทุนนะครับเนาะ ผลประกอบการขาดทุนนะครับ ปีนี้จะเป็นยังไง เริ่มต้นงวดแรก จะเป็นยังไง จะเปิดได้สวยไหม หรือไม่สวยก็ลุ้นไปด้วยกัน งวดนี้คัดมาให้คือเลขชนกันเยอะที่สุดในงวดนี้ อันดับหนึ่ง บ่าวสารคามคัดให้มาสาม สามอันดับนะครับเนาะ มีอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามนะครับ แต่อันดับหนึ่งเยอะที่สุดวันนี้คือ สามเก้านะครับคู่เดียวเลย ไม่รู้ว่าตรงใจใครไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะตรงใจใครไหม สามเก้านะครับคู่เดียวเลยบรรดาเซียนให้แนวทางมานะครับเนาะ สามเก้าคู่เดียวเน้นๆเลย ยอมรับว่าบนล่างนะครับเราจะทำไม่ได้แยกนะครับว่า เป็นบนหรือบนล่างนะครับเนาะ หวยชนกันคัดมาอย่างเดียวนะครับเนาะหวยชนกัน มาให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้ชมนะครับเผื่อมีคนชอบจะได้จัดลงทุนไปเลยนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน คู่เดียวนะครับสามเก้า คู่เดียวเน้นๆเลย เคยมีนะครับงวดก่อนงวดนั้น น่าจะเป็น หนึ่งห้านะครับเนาะจะไม่ผิดห้าหนึ่ง ชนกันคู่เดียวเลยงวดนั้นเต็มเต็มเลยเลยนะครับงวดนั้น เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเนาะชนกันคู่เดียว งวดนี้ก็คู่เดียวแล้วอีกแล้วนะครับเนาะจะเป็นยังไง อันดับหนึ่งสามเก้าคู่เดียวอันดับสองนะครับมีสองคู่ คือสามแปด กับห้าแปดนะครับ สามแปดกับห้าแปด อันดับสองมีสองคู่นะครับ อันดับหนึ่งหนึ่งคู่อันดับสองสองคู่นะครับ ไม่รู้ว่าถูกใจใครไหม ตรงใจที่คิดไว้ไหม ก็อันดับสามนะครับเนาะอันสามเยอะหน่อยนะครับเนาะอันดับสามเยอะ มีห้าศูนย์ ห้าเก้า สองแปด สี่แปดนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับอันดับสามชนกันเยอะที่สุดมีสี่คู่ ห้าศูนย์ห้าเก้า สองแปด สี่แปด สี่คู่นะครับ สำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยที่ชนกันเยอะที่สุดบ่าวสารามคัดมาให้นะครับคัดมาให้ หมวดนี้ออกวันพุธนะครับวันพุธวันนี้ก็วันจันทร์แล้ว อีกสองวันนะครับจริงๆก็จะออกวันอังคารนะครับเนาะแต่ว่าเลื่อนนะครับมาตรงกับวันครูของเรา ประจำประจำบ้านเรานะครับเนาะ ประจำปีของเราก็ข้ามไปเป็นวันพุธนะครับ ใครสูตรใครสูตรใครตำราไหนก็ คัดเอานะครับเนาะ บางคนมีตำราจันทร์ตัวนี้อังคารตัวโน้นพุธตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะตัวที่มันจะเป็นยังไงจะคาดเคลื่อนไหม ก็สูตรใครสูตรมันนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับใครชอบไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะ แนวทางที่บ่าวสารามคัดให้มาชนกันเยอะที่สุดให้ชมนะครับเผื่อมีใครอยากจะรู้ว่างวดนี้ บ่าวสารามไม่รู้นะครับว่างวดนี้ตัวไหนดังมั่งครับเนาะตัวไหนเยอะสุดจะเข้าโครงการคนละครึ่งจะเข้าโครงการแบบหารสอง บ่าวสารามไม่รู้นะครับเนาะ ว่าที่ไหนที่ไหนดังไม่ดังมั่ง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเนาะ แต่ผมเดาว่า สามเก้าเนี่ยไม่น่ารอดนะครับเนาะสามเก้าเนี่ยดูดูดูแล้วไม่น่ารอด น่าจะเข้าโครงการกับเขานะครับเนาะ โครงการหารสองโครงการคนละครึ่งนะครับ ดูจากท่าทางแล้ว ลุ้นอย่างเดียวอย่าให้อย่าให้หารสองเลยนะครับเนาะให้เต็มเต็มสักทีส่วนตัวบ่าวสารคามชอบนะครับสามเก้าเป็นตัวที่บ่าวสารคามเน้นนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิด ของบ่าวสารคามเอง น่าจะเน้นสามเก้าด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะ สามเก้าสามแปดประมาณนี้นะครับ บ่าวสารคามเน้นเออใช่ครับเนาะ บ่าวสารคามเน้นสามเก้าสามแปดห้าแปดส่วนตัวเลขของบ่าวสารคามนะครับ สามแปดสามเก้าห้าแปด อันนี้ก็สามเก้านะครับเนาะเต็มเต็มเลย ขอให้มานะครับเนาะเปิดศักราชแรกงวดแรก งวดแรกของปี ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ เราทวนให้อีกรอบนึงนะครับสำหรับเลขชนกันเยอะที่สุดทุกสำนักนะครับ หวยดังงวดนี้หวยดีหวยเด่นงวดนี้ขอให้มานะครับอันดับหนึ่งคู่เดียวนะครับ ชนกันเยอะที่สุดบรรดา เซียนบรรดาอาจารย์ให้มาในช่องบ่าวสารคามนะครับ คือสามเก้านะครับคู่เดียวเลย สามเก้า อันดับสอง มีสองคู่คือสามแปดกับห้าแปดนะครับ สามแปดกับห้าแปดอันดับสอง อันดับสามคือห้าศูนย์ห้าเก้า สองแปดสี่แปดนะครับ อันดับสามมีสี่คู่ ห้าศูนย์ห้าเก้า สองแปดสี่แปดสี่คู่นะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลย ตรงใจใครก็ลุยได้เลยนะครับเนาะถ้าตรงใจใครหลายๆคน ส่วนบ่าวสารคามชอบมากนะครับสามเก้า สามแปดกับห้าแปดก็ชอบนะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเน้นของบ่าวสารคามเลยนะครับนี่อันดับหนึ่งอันดับสองนะ ก็ ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนสำหรับแนวทางงวดนี้ ชนกันเยอะที่สุดนะครับ ก็หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับบ่าวสารคามได้ครบนะครับเนาะลอตเตอรี่ได้ครบถ้วนทุกเบอร์ที่ต้องการนะครับเนาะ หาได้กันต้นงวดนะครับเนาะ รอลุ้นอย่างเดียวนะครับรอลุ้นอย่างเดียว รอลุ้นรางวัลใหญ่นะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ชมวิวสวยๆไปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ